อีแรงเองกับมือ
เอาข้อมูลอีแรงมาอีกทีนึง
ก็มีนเป็นอีแรงอ่ะ
ก็ว่าทำไม
ไม่แต่ยามิโลไม่พูดเลยเหรอตอนที่เขาบอกเขาเป็นผู้ล้างแค้นอ่ะ
ใครเป็นอี
ไม่เราโดนปิดปากไง
คือมีนเป็นอีแรงแต่มีนบอกพี่เบนซ์ว่าศพมันขึ้น
ผม
เยอะเลย
อีแรง
เอา
เปล่ามันมีคนไปกินศพอ่ะ
แล้วพี่เบนซ์รู้ได้ไงว่าศพมันขึ้น1 2 3เลย
ผม
ทำไมเมื่อกี้เป็นตายด้วยกันหมดเลย
ศพเดียวเองให้ตาเถอะ
พี่เบนซ์รู้ไง
เองเหรอ
ว่าศพมันขึ้นหนึ่งแบบลำดับเลยอ่ะ
เอาจริงนะตั้งแต่ที่เปิดห้องเล่นมาวันนี้วุ่นวายที่สุดเลยเหนื่อยมาก
จริงจริง
เหนื่อยตั้งแต่เกมแรกจนตอนนี้เลย
ฮะยังเหนื่อยเหรอ
แล้วทำไมไม่กดอ่ะ เหนื่อยแล้ว
ใครยังไม่กด
มีคนเข้ามาใหม่เมื่อกี้
อ๋อ
ให้เขาปรับอะไรก่อน
อยากให้ปรับอะไรไหม
เซเลสเทีย
ขอมีมือปืนนะติ๊กมือปืนให้หน่อยดิจะยิงจะโดนยิงไอ้มือสังหารอ่ะ ติ๊กมือสังหาร
ติ๊กไว้แล้วนี่
ใครบอกโลจะได้ตายซะ
พี่ก้ารีบตาย
ติ๊กไว้ตั้งแต่เกมแรกแล้ว
เซเลสเทียเอลอาร์
เมื่อกี้แจมไปปาดเขาแล้วก็มาแบบว่าพี่เบนไอ้พี่เบน
โอ้โห น้องนายอยู่นะยังคุยไม่จบเลย สมบัติเหรอครับ โอ้ย
เจอศพครับที่ถุงทางเดิน ไม่รู้ใครฆ่า ขี้เกียจรอชันสูตรด้วย
ภรรยา
ถุงทางเดินเหรอ
มีข้อมูลค่ะ คุณสีฟ้ากับคุณสีเทาอ่อนอ่ะเขาแอบคุยอะไรกันไม่รู้
เดี๋ยว
ภรรยาไปเห็น
อ๋อ กูไม่ได้เทาอ่อนนี่หว่า
พอภรรยาไปเห็น ภรรยาไปเห็นนะเขาแอบวิ่งตามภรรยา
ผม
ก็จิล่าร้อนตัว
ไม่เขาไม่คือผมแค่จะไปบอกเขาว่าผมเป็นแคนาเดียน
เอายิง
ก็จิล่าทำ quest เป็ด
เอายิง
จะแย่ง role สีเหลืองหรือเปล่า
ยิงมาดิตะกร้า
ยิง
ก็จิล่าทำ quest เป็ด
พี่เวน
เว้ยเอะอะเอะอะก็จะเอากูออกเอะอะจะเอากูออก
เสียงใครโดนปาร์ตี้
นี่นายโดนปาร์ตี้
ทุกคนระวังตัวไว้นะ
ใช่ไหม
นายอยู่กับใคร
ใช่พี่
ฮะจริงเหรอ
แต่ไม่สี
เร็วๆอยู่กับใคร
เขาโดน
หลายคนเลยอ่ะ มีแจมมีไอซ์ มีหนุ่มหนม มีพี่ก้า
ไปอยู่
เนี่ย
ตอนไหน
งั้นช่างมันเถอะ
เรียก
มันบอกเจาะจงไม่ได้
นายเวลา อธิบายเรียกชื่อในเกมคนอื่นที่เขาไม่รู้ชื่อจริง ๆ ก็มี
ครับผมเป็นใช่ FBI ไอซ์ครีม
โอ้โหแล้วขยันพูดซะด้วยนะ เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยจริง
เหนื่อยให้หมด
ภาษาในการฟังได้
อันนั้นผมก็ขอโทษไปแล้ว
เออ พี่เข้าใจว่าเองหลุดแล้วเองขอโทษแล้วเขาไม่ยอมพี่ก็เลยคิดว่า ที่เขาช่วยกันเถียงสองคนนะเขาน่าจะมาด้วยกันเพราะเขาเข้าพร้อมกันแล้วก็ออกพร้อมกันเลย
ผมก็รู้ดูจากสภาพมัน
คือ
เขาก็มา
คือพี่อยากให้เคลียร์กันก่อนแม่งอะไร
คุยไม่เสร็จแล้วดิโว้ย
ไม่ที่รีบ report เพราะว่าเห็นก็จิล่าฆ่า
โดโด้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน
ใครปาดนะ
ก็จีล่าอีกแล้วเหรออะไรก็ก็จีล่าอีกแล้วเหรอ
ไม่พี่ต่อหน้าเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปเถอะพี่จะได้หมดทุกหมกสวง
เดี๋ยวก่อนนะ
เขาเรียกอะไรวะ
โดโด้นักดวลหรือเปล่า เพราะว่าเห็นตอนเดินผ่านอ่ะ รีบเดินมากเลยนะกอซิล่า
โอ้โหเดินไปทำ quest ต้องรีบทำ quest
เนี่ยรีบทำ quest อะโดโด้
skip ให้นายอำเภอไปปาด
ไม่ใช่โดโดเชื่อผม
โอเค
skip ให้นายอำเภอไปปาด
skip
โหวตเลยโหวตเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวใจนักสู้
ถ้ามันปาดให้อีกศพก็นั่นแหละ
เอ้ยกูต้องวิ่งหนี
เกือบเนียนแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
เกือบเนียน
กู
ฮัลโหล
ไม่ต้องวิ่ง
นายอำเภอปาดกูตายคู่นะบอกไว้ก่อน
องค์ชายสี่
ไปนอนเฉยๆให้ปาดซะ
ฮัลโหล test test
ครับ
เอาไงฮะ
รอบนี้อยู่กับไอ้ไม่โดนปัดดีกว่า
AFK ผม A
เราอย่าไปกลัว
ใช่
อุ้ยองค์ชายสี AFK นานมากแต่ไม่ตายอัศจรรย์
ครับสีเทา
เฮ้ย
ใช่ใช่
อันนี้โหวตใครครับ
skip ฮะ skip แต่ถ้าคุณเป็นนายอำเภอไป
ปวดกัญชาทำไมผมไปทำอะไร
โหวตกอจิล่า
บอกว่า
เทียร์เรา
กัญชาร้อนตัวอีกแล้ว ไม่ต้องมาโอ้ยเลยไอ้ฆาตกร
โอ้ยกูเป็นคนดี
เนี่ย
ก็จิล่าไม่ใช่โดโดผู้เชื่อผม
ใช่ใช่ไม่ใช่โดโดเชื่อ
ไปฆ่ามัน
ให้ตายเถอะทำ quest ไม่เสร็จสักทีอะไรอย่าปาด อย่าทำร้าย
พี่
นะ
ไม่ผมเป็นแคเดียน
อีกแล้วอ่ะ พี่ได้ role เดิม เออโอเคโอเครับ role เอ้ย ใครปิดไฟอ่ะ จุดให้หน่อยเดี๋ยวยืนเฝ้าให้
เฮ้ยพี่เบน
ไม่ต้องไปอ่ะ มันทางไอ้นี่วะทางหินวะ
เมื่อกี้คนอยู่กันเต็มเลย ใครอยู่ไหนเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครอยู่แถวสั่นกระดิ่งอ่ะ เอ้ยไม่ใช่
อยู่ใกล้ๆนะ
โอเค
สั่นกระดิ่งกันเยอะเลยอ่ะ
พี่นายเลยเหรอ
ใครโดนปัด
ไม่ผมอยากรู้ว่าใครไม่เดี๋ยว
เอาทุกคนเงียบก่อน ทุกคนเงียบก่อน นายอยู่กับใคร
ใครไม่อยู่ใน
ไม่เห็น
โอ้ยกูจะตีนายเนี่ยคนแรก ผ่านใครก็จำไม่ได้โหวตก็จิล่าเลย โดโดก็รีเกม
อ้าว
โอ้โห มาเป็นกูแยะอะไรอะไรก็โหวตกูโหวตกูเพิ่งเป็นบ้าปะเนี่ย
ไม่ ผมว่านะ กัญชาอาจจะกดกระดิ่งแล้วมายิงแต่ว่ายิงตัวเองผิดแน่เลยว่ะ เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้
มันเป็นไปได้
เป็นไปได้
จับมือดมไม่ได้เลย
เป็นไปได้
อันนี้พี่โหวตใครกัน
พี่ก้าโหวตพี่บัวอะไร
โหวต skip
โอเคพี่
จับปีกใครดมก็ไม่ได้
ไม่โหวตพี่เป็นพี่
ไม่ได้
โหวต skip
อะไรเป็นอะไรกับกูเฮ้ยเฮ้ย
ผมโหวตตัวเองนะ
เป็นก้า
ตัวไปนะพี่ก้า
เกมนี้เสียงดังมากอ่ะ
พี่ก้าระวังตัวไปนะ
เพื่อนสั่นคาตา
พี่ พี่อีกแล้วเหรอ
ดังจากเสียงนายก็โห
นายเกิดกับก้าหรือเปล่า
ไม่
ไม่ทำ quest แล้วนะ ให้ตายเถอะ อย่านะ อย่าทำร้ายผมนะ ผมจะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วจะมีหินลงมาไหมเนี่ยเดินที่เดินไป
บัวเลย
เฮ้ย มีคนเข้าหมอก FBI เข้าหมอก มันเป็นไรเอ้ยเอ้ย
เขาน่าจะเป็นเป็ด
FBI เข้าหมอก
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ฮะ
แต่งโยคีในรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดี
ไอ FBI
เดี๋ยวนะถ้าฆ่าทำปิดไฟ
กูขอข้อมูลได้ไหม
FBI เข้าหมอกตอนหน้าต่อตาเลย
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ผมให้ข้อมูล
อ๋อพี่ออกจากหมอกพี่
ครับผม
ไม่ใช่ผมอยู่กับพี่ก้าตลอดเวลา ผมอยู่กับพี่ก้าตลอด
เงียบก่อน
ฟังอารยาก่อนไม่ต้องให้ข้อมูลหรอกเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นแคนาเดียนแต่ว่าเขาศพเขาไม่ได้เด้งนี่ถูก
มิด
ก็น่าจะรู้นะว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ
ผมเจอศพอยู่ตรงนั้นแล้วก็กดวดเลย
แต่เมื่อกี้
ผมเห็น
ไม่ใช่ผม
เห็น
แต่
ฟังอารยา
ให้ชมพูอ่อนพูดก่อนเลยครับ
ฟังอารยา
ชมพูอ่อนพูดเลย
ฟังอารยาก่อน
ผมเห็น
อีกคนนึงระวังตัวไว้
ฆ่า
อีกคนนึงระวังตัว
เอาเดี๋ยวใจเย็นค่อยๆพูดทีละคน ฟังไม่รู้เรื่อง
ผมอยู่กับพี่ก้าตลอดเวลา
ใช่ ผมอยู่กับดุมดุมดุม
แต่ FBI อ่ะออกจากหมอกนะตอนที่ว่าก่อนจะมาเจอศพที่ผมเจอคุณแล้วคุณก็ออกมาจากหมอกอะตรงนั้น
ไม่พี่ทำไมพี่คิดว่าเติ้ล
อะมันทางออกมันไม่มีทางออกนะ
ทำไมพี่คิดว่าเติ้ลเป็นโดโด้วะ
แต่ผมอยู่กับพี่ก้า
แต่เรารู้ว่าใคร
เพราะเติ้ลมั่นใจมากว่าก็อดซิลล่าไม่ใช่โดโดอ่ะ
เรารู้ว่าใครคือแคนาเดียน
พี่ก้าผมจะออกหมอกได้ไง
อ่าใช่
พี่ก้าระวังตัวนะ
พี่อีกแล้วเลย
เติ้ลคือใครอะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้
มีใครอยากเห็นอะไรสนุกสนุกตามมารยา
เติ้ลคือเติ้ล
ชื่อ สีอะไรอ่ะ อ่านไม่ได้ไปแล้ว
สีฟ้า
มองไม่ทันนายไม่เป็นใช่ไหม
ครับ ไม่พี่ไม่แค่มีปืนมาบางช่วงเวลา
พี่มีคนที่สงสัยแล้ว
ใช่เหรอเดี๋ยวต้องไปปะไหน
เอ้ย
แต่
ผม
อยากเห็นอะไรสนุกสนุกอีกไหมล่ะ
ไม่
ผมมีคนที่สงสัยแล้วอ่ะ
ใครบอกมา
แต่เราขอใช้โลได้ไหมอ่ะ เอาไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย อือหือ มีแค่มีชนะสูตรไหมกำลังจะกดให้เลย
มาไม่ทัน
ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> พี่แจมเขาเป็นมืออาชีพ
โอเค
ฮะเจมเหรอ
พี่แจมเป็นมืออาชีพเขาจะให้ผมปาดพี่ก้า
อีกแล้ว
อยู่กับใครอยู่กับใคร พี่นายอยู่กับใคร
ถามพี่ก้าได้เลย
พี่อยู่กับอาพี่บัสอาผมเป็นเด็กพี่บัวแล้วก็มีไอแล้วก็มีองค์ชาย
บัวสีขาวก่อนบัวสีขาวก่อน
ได้
ถามพี่ก้า
บัวสีขาวก่อน
พี่ก้าดุมๆนั่นแหละปาดพี่บัวขาว
โอเคแป๊บนึงนะ
อะไร
คุณรู้เหรอ
พี่ก้า AFK อยู่จะไม่ถามพี่ก้าอะไร
ดุมๆมาปาดพี่บัวขาวไม่เชื่อถามพี่ก้าได้เลย
ก็พี่ก้า AFK อยู่
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮัลโหลพี่กลับมาละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
พี่ก้าบอกเขาไปว่าดุมๆเป็นคนปาดพี่บัวขาว
แคนาเดียนตายแล้ว
พี่
แล้วก็
พี่ลงไป
นายอำเภอก็ตายแล้ว
พี่ลงไปข้างล่างมา พี่ไม่ได้อยู่หน้าจอคอมเมื่อกี้
เพราะว่าศพมี
บทพี่แจม
มีศพตายคู่ด้วยนะ
พี่ก้าบทพี่แจม
ดุมๆปาดแล้วก็โหวตพี่ดุมๆปาดแล้วก็โหวต
โอเค พี่เชื่อแจม
ไม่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 ควรไม่ควร โอ้อะไรวะ
เหลือเยี่ยว
เจ๋งเป้งเจ๋งแจ๋ว
เหยี่ยวเข้าหมอกได้ไหมถามหน่อย
เอิมเข้าไม่ได้นะพอดีผมรอบที่แล้วเป็นเหยี่ยวก็เข้าไม่ได้
โอเค งั้น
ใช่ใช่
ปาดใครดีวะ
ว่าครูดาวนานไม่ใช่หรอ ได้ข่าวว่าครูดาวนานไม่ใช่หรอ ได้ข่าวว่าพี่แจมครูดาวนานไม่ใช่หรอ
อ่ะดุมดุมลบ
ข่าวว่ามืออาชีพครูดาวนาน
ลบ
ไม่ได้เป็น
อ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมชนะสูตร
อ่ะองค์ชายสี่ไปเลยละกัน
อ้าว
อะไร องค์ชายสี่อะไร ผมจะกด report เอ้ยผมจะกดกระดิ่ง
เอ้ย องค์ชายสี่กินส้ม
องค์ชายสี่อะไร ผมวิ่งมากดกระดิ่งคุณ คืออะไรก่อน
องค์ชายสี่เป็นอีแรง
พี่งำงำศพเขาพี่งำงำศพเขา
อีแรงอ่ะ
เออองค์ชายสี่เป็นอีแรง
ไม่ผมไม่กินเลย ผมวิ่งมาผมมันจะมากดกระดิ่งแล้วมัน cooldown เฉย
แล้วศพหาย
ไม่ใช่
ไม่
แล้วก็ศพหาย
ๆศพหายผมไม่เห็นนะศพหายอ่ะ
องค์ชายสี่เอาองค์ชายสี่ไปก่อนเลยศพหายอ่ะต่อหน้าเลยอ่ะ
แต่ ผมเห็น
ไม่แต่คุณเอาเป็นเป็ดสองเว้ยบัวขาวกับ FBI เขาฆ่าศพนี้
บัวขาวตุยแล้ว
บัวขาวกับ FBI เขาฆ่าศพนี้ ผมเรียกบัวขาวเขาฆ่ากับ FBI เขาเป็ดคู่
รู้ได้ไง
เป็ดคู่เหรอ
แล้ว
ไม่ใช่ครับ
ผมสืบช่วยทุกคน
ได้ไง
โอเค พี่จะฆ่า
ผมเป็นสารเตี้ยยิงได้เลย
ฮะอะไรพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
FBI เป็นเป็ด
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เหลือเยี่ยวดิ เออ
รีบเลยเหรอ
พี่ก้าน่าจะเป็นพี่ก้าน่าจะเป็นพี่ก้าน่าจะเป็น
ไปฆ่ากันเองแล้วกัน ไปฆ่ากันเอาเองแล้วกันนะ ไปทำ quest แล้ว อยากปาดปาดเลยครับ หมดประโยชน์แล้ว ไปทำ quest แล้ว
ไม่พี่ยังไม่หมดประโยชน์เดี๋ยว
พี่เป็นสารเตี้ยแหละ
เดี๋ยวรอบนี้พี่ว่างไหม
ว่าง
จบตอนนี้
ได้
ได้พี่เดี๋ยวไปคุยกันนะ
นั่นไง
อุ้ยเอาแล้วอุ้ยเอาแล้ว
น้องเลว
เหมือนกันจะมาคุยกับพี่
เอาแล้วเอาแล้ว
เขียว
สีส้มเป็น <laughs> เอ้าพี่ก้าก็เป็น เกี่ยวกับเป็ดโนหนึ่ง
พี่มีอะไรจะบอก
ไปกัน
พี่จะเฉลย
ว่าไง
ให้
เราต้องปาด
ว่าไง
เราต้องเอาพี่ก้าที
พี่น่ะ
ว่าไง
โหนราวตากผ้าได้นะ เพราะพี่เป็นนักผจญภัย
พี่เป็นลิ
ดอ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 ระ
เอาสีส้มออกก่อน แล้วค่อยมาปาดผมนะพี่ก้า
ดอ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 ระ
ไม่เราต้องเอาเหยี่ยวออกสี่เกมถึงจะจบ
เราต้องพูดว่า backpack
แบ็คแพกแบ็คแบก
เออ จบสักที15 นาทีก็เอา นาย
แบ็คแบ็ค
นายทำพี่ได้อย่างไร
เย้แบ็คแบกชนะจริงด้วย
แบ็คแพ็ค
สรุปไม่รู้เลยว่าแจมเป็นอะไรอ่ะ แจมออกไปแล้วอ่ะ
พี่แจมออกไปแล้วเหรอ
ใช่ออกไปแล้ว ไม่ออกก็หลุด
เขาก็เป็นเป็ดเหมือนกันนั่นแหละ
แต่เอาจริง ๆ นะ เมื่อกี้สงสัย FBI นะ
เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าพี่เป็นดอร่า
โดนแล้ว
ดอร่า
เมื่อไหร่แจมจะได้หูฟังเนี่ยเบน
ดอร่าอีเด็กตาบอด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เสียงน้องหูไม่ไหว
พี่แจมไม่ได้เอาเงินไปซื้อหูฟัง พี่แจมเอาไปเปย์ผู้ชาย
ฮะ
นิสัยไม่ดี
น่าจะใช่
ไปว่าเขา
ใครมันจะเมือดุมๆเล่า
ดอร่าอีเด็กตาบอด
ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปคุยกันที่เกม
เจงแจ๋ว
ปรับอะไรไหม
เจงแจ๋ว
ว่าพี่ผมตอนนี้ผมจะไปแล้วพี่
มา
โอเคครับ มาเดี๋ยวให้พี่บัวมาด้วย
มาในฐานะที่ตาสุดท้ายอยากได้โลอะไรพิเศษบอกมา
ขอโล
พี่จะล็อกโลเป็ดเลยนะ
อยากเล่น
ผม
เลยพี่
โลพิเศษใส่ใคร
ทุกคน
เอาระเบิดติ๊กถูกไหมหน่อยเอาระเบิดติ๊กถูกไหม
เนี่ย ขอขี้ฟ้องพี่บัวขอขี้ฟ้องเลย
ระเบิด
เอาขี้ฟ้อง
เอา
ขี้ฟ้องมัน
ไม่มีด่าน
มันไม่มีพี่
ขังอะไรขังตรงไหนเถาวันเหรอ
โรมาโน
ที่ไหนวะพี่
อยากได้สับปะเลอไหม
ก็มันไม่อยู่ด่านนี้เหรอ
อันนี้สับปะรด
เอาระเบิด
อะไรพี่
เอาระเบิด
เอาระเบิดเอาระเบิด
นินจานินจาระเบิดนินจา
ลากศพเข้าไปในบ่องอะไรเงี้ย
ระเบิดนินจา
เอามาให้หมดเลยไหมเป็ดถ้าขนาดนั้น
พี่ว่าพื้นที่ว่างในแมปน่าจะสร้างเป็นห้องขัง
ขอสวมรอยขอสวมรอย
มันคิดไปขี้ฟ้องเล่นได้นะ
ถ้างั้นพี่ไม่เอามือสังหารนะ
เนาะ
พี่จะเอา
นี่ไม่ใช่ชื่อเดิมไอ้ต้า
พี่จะเอาสวมรอยระเบิดสวมรอยระเบิดแล้วก็นินจา
โอเค
แค่นี้เป็ดก็โกงแล้ว
กดเลยกดเลย
เต้า
พร้อมค่าอารยาแล้ว
นาตาชาโรมานอฟ
อุ๊ยอะไรอ่ะใครจะปาดอารยานะ
เดี๋ยวใครเปิดหนัง
ไอ้ขอบคุณมากนะที่พี่เล่นปาร์ตี้ตั้ง4-5 รอบ
อันนี้รอใครครับเนี่ยอันนี้รอใครครับเนี่ย
ได้เลยสดชื่นมากทุกคนในห้องทุกคนสดชื่นหมดเลย
ไม่ปรับโลเฉยแป๊บนึงนะ
เจงแจ๋ว
จริงๆอยากให้โลทุกคนปาดได้แล้วแบบซัดกันยับเลยอะ
เจ๋งแจ๋ว
เอาไหมล่ะคนฟองไหม
ผัดกันต่อยหน้านะ
ต่อยกันต่อยหน้าเอออยากต่อยหน้าใครก็ต่อยเลย
โอ้นมิกิโมอีกไม่นาน
กดเลยใจจะขาดแล้ว
อ่ะมีโดโด้นักดวนไม่มีอีแรงนะไม่มีอีแรงนะตอนนี้
ครับ
กด
มันจะพอ
ปาดกันให้ยับเลยไม่ต้องกลัว
ผมจะปาดคนแรกเลยโอเค
ยังไม่ได้เป็นได้แต่สารเตี้ยยังไม่ได้เป็นเป็ดเลยอ่ะเหี่ยวก็ไม่ได้เป็นอ่ะเหี่ยวก็ไม่ได้เป็นเป็ดก็ไม่ได้เป็นเสียใจอ่ะ
ขอโทษครับ เมื่อกี้ผม ไม่เห็นว่ายังไง แต่ว่า เมื่อกี้
สีชมพูค่ะไม่สีชมพูค่ะผมเห็นเลย
โอ้
สวมรอย ใครเป็นสวมรอย
ไม่เมื่อกี้สวมรอย เพราะว่าคนที่ยืนอยู่กับศพก็คือตัวเขานั่นแหละ
ใช่พี่
ไม่แต่เขาอะ self report เขาแปลงร่างเมื่อกี้เขาแปลงร่างตัวเอง ไม่คุณชมพูไม่ใช่ เอาเขาออกเลย
ไม่
ไม่คุณ self report ผมเห็นอยู่
ผมมีประโยชน์ต่อเกมนี้มาก
ไม่คุณไม่มีประโยชน์
โอเค
คุณไม่มีประโยชน์แล้วตอนเนี้ย
เออมันสีชมพูมันบอกมันเป็น Canadian อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ยิงผมได้
ไม่คุณเอา role เขามาเล่น
คือ
โอเคผมเป็น
ชิออนเจอพี่หน้าคังคกหน่อย
เสียงๆอย่างไกลอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นนะจริง
เขา self report อ่ะ
จริงแจ๋ว
อะไรจริงเจียว
เนี่ยเขารอดนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
รอดเหรอ
พี่เบนซ์ผม
ก็มีแค่หนึ่งศพ
ต้นช่วยด้วยไอ้ดูจะฝาดผมต้นช่วยด้วย
ยังไม่ได้เป็นเป็ดเลยอยากเป็นเป็ดอ่ะสองศพตายสองตายสองศพ
ผมอาจจะช่วยชีวิตใครไว้สักหนึ่งคน โอเค ไม่มีใครตาย ถือว่ายังอยู่ครบ
เอ้า
เคลียร์เขามาจามใช่ผม
ก็นี่ไง ตายหนึ่งคน
เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้กำลังคุยกับพี่เบนซ์แล้วพี่เบนซ์ตายไปแล้ว
อำพรางศพ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่งศพลอยเหรอ เวิร์ด
ไม่จริง ไม่จริงอะไรผมวิ่งถามเซเลเทียได้เลย
โอ้ย
มาจากข้างบน
เดี๋ยวพี่ขอพูดนะคุณหงิดกล้าชิบหายเลยกล้าก็ไม่พูด องค์ชายเสียเป็นนักสวมรอยปาดสีแดงเข้ม
เดี๋ยว
เป็นมี
พี่แป๊บนึงนะพี่
ไม่ใช่คุณสีเขียวคุณมั่วแล้วใส่นัวแล้ว
ไม่ผมกระติกกระตุก
ไม่ต้องพูดกล้า
พี่
เอ้า
แป๊บนึง
ผมพี่อะไร
รีบยิงกูซะ
เอาไม่ได้เอา
ยิงอะไรผมยิงไม่ได้
อ๋อไม่มีมือสังหาร
ไม่ได้มือสังหารมา
ก็ลืมโง่อีกแล้วกู
ไม่แล้วทำไมบัวขาวใส่นัวผมแบบนี้อ่ะ
อันนี้ผมพูดจริงๆเพราะผมเห็น
ก็น้องมันบอกว่าคุณเป็นคนป่าแต่มันก็ไม่บอก
ผมไม่ได้
จะตีปากมันแล้วเนี่ย
ผมเจอสีชมพูอ่ะแปลงร่างเป็นตัวเองแล้วค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะแปลงร่างเป็นตัวเองได้ยังไง
แปลงร่างเป็นตัวเอง
คนในเฟรมเลยนะ
ผมขอ
ลาก่อน
ต่อลูกเสือ
องค์ชายสี่ไม่ได้อยู่ในเฟรมตอนนั้นเลยแต่ว่าเล่าเหตุการณ์ได้แบบ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นแหละ
เฮ็ดใช่ไหมมากเลย
หมดแล้วประโยชน์กูมี
อุ้ย10 คะแนน
เต็มยูโด
โคตรเต็ม
เชิด
อ้าว
อ้าว โอ้อุตส่าห์ได้เป็นนินจา
ไม่พี่สีมันสีใคร
พี่มีพี่นายเป็นจริงด้วย
กับพี่เบนอยู่เลยนักสวมรอยนี่หว่า
บัวขาวบัวขาวเธอคิดผิดเราก็บอกแล้วเราไม่ได้ฆ่า
พี่
คุณเอาอะไรมามั่นใจ
มันบอกว่าเป็นอ่ะ
คุณหูเบาอ่ะคุณไม่ฟังผมนะคุณหูเบาอ่ะ
พี่บัวรู้ไหมน้องจะปาดแล้วเมื่อกี้ปาดพี่ข้ากับพี่บัวเมื่อกี้
พี่ปล่อยผมรออยู่นะข้างคกพี่ว่าพี่ไปคุยกับคนอื่นใช่ไหม
ไอ้ก้ามันเล่าให้ฟังอยู่ไง
พี่สีคล้ายกันผมคนนึกว่า
เขาอีตาแล้ว
เกมเร็วมาก
อีกเกมเกมเร็วอ่ะอีกเกมมา
พอยังพอยัง
อีกเกม
แถมพี่แถม
เกม
เอาอะไรก้ามันหลุดมันออก
อ๋อพี่เข้าแล้ว
ไปไวไปไว
ไปตามมันที่มันหลุดหรือมันออก
คำไหนคำนั้น
อารยาขอโทษ อารยาแค่สวมรอย
เมื่อกี้อารยาใช่ไหม
เดี๋ยวมึงสีอารยากับสีคนนี้โคตรต่างกันเลย
ก็เรื่องคุยกับพี่เบนเอ้าพี่เบนตัวปลอม
ล่าสุดพี่ก้าเรื่องออนกัน
ไม่เขามาชวนผมคุยไงเขาบอกว่าเขาเดินใส่ผมมา ว่าเขาหัวโล้นชวนคุยแล้ว
มันอยู่หน้าเมนูปะ
แล้วไม่เล่นเลย
พี่บัวมาแล้วพี่ก้าบอกว่าพี่ก้าปวดอึ
โอเคไปเลย
กาปวดขี้
มันตาย
มึงเดี๋ยวกูเอานักเรียนแบบออกก่อนทุกคนต้องปาดกันได้สิ
อยากเป็นเป็ดเป็นเหยี่ยวก็ได้ยังไม่ได้เป็นเลย
นักเรียนแบบเอาออกไป
ไอ้อยากเป็นสวมรอยอีกรอบนึงอ่ะ
สวมรอยอ่ะโคตรโกงจริงๆนะ
อยากเป็นอะไรที่ฆ่าได้จะฆ่าบัวขาวคนแรก
เอ้ยเดี๋ยวพี่อุ้ยแรงนะ พี่เอาผู้โชคดีไปด้วยขอแนะนำว่าผู้โชคดี
เมื่อกี้อ่ะไม่อารยาป่าต่อหน้าสี่คนเลยอ่ะแล้วไม่มีใครเห็นอารยาเลยเหรอ
ผู้โชคดีตายแล้วค่อยทำ quest นะไป
สวมรอยได้แต่ว่าอย่า
ใครก็ห้ามปาดอาจารย์โอ้โห ทำไมได้แต่เราแบบนี้อ่ะ
ไอ้จัดเอ้ย
ทำไมได้แต่เราแบบนี้อ่ะ
โคตรแย่ติ๊กโล
ไม่ได้
ติ๊กโลเชื่อเมื่อกี้เราเป็นเองด้วยนะ
<laughs> เราคงไม่ต่างกันแหละเดินไปด้วย
ไม่นะบัวขาว
อาจารย์ ไปไหนแล้วนั่นไง
สีส้มปาดอ่ะสีส้มปาดต่อหน้าเลยเมื่อกี้
โอ้ไม่เบามากเลยมีน
ส้มปาดต่อหน้าเลย
พูดดังๆหน่อย
สีส้มปาดสีส้มปาด
เออ
ปาดใครนะ เสียงจะลงแล้วเนี่ย
สีส้ม
อ๋อโอเค
ปาดสองคนเลยเหรอ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ไม่
จากใจนะ จากใจนะ
ผมไม่รู้ว่าผมจะโดนยิงหรือเปล่านะผมเป็นอีแรง หรือว่า ศพแรกอะตายไม่ได้ตายคู่ไม่ได้ตายคู่
นี่จะบอกให้ฟังนะ
เดี๋ยว อีแรงทำหน่อยศพแรกอยู่ตรงไหนข้างบนหรือข้างล่าง
ไม่รู้เหมือนกันแต่เนี่ยจะบอกให้ฟังนะปากบัวขาวแม่งศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะ ตาที่แล้วแม่งบอกว่าอะไรรู้ป่ะตาที่แล้วบอกว่าพี่เอาโดโด้นักดวลมานะกูก็ได้เป็นโดโด้ตานี้มึงพูดอะไรครั้งสุดท้ายอ่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะเป็นฆาตกรซะหน่อยจะเลิกกันอยู่แล้วกูยังไม่ได้เป็นเลย
ก็ไปหลอกให้คนอื่นเขาปาดกันตายสีบ้าง
มึงจะไปหลอกได้ยังไง
ศพแรกอะเป็นลำโพง ศพสองอะผมไม่รู้
คือกูติ๊กมา2โลเว้ยแล้วอีกโลหนึ่งกูได้เป็นโคตร
ไม่แล้วศพแรกมันตายข้างบนหรือข้างล่างอยากรู้
ไม่ตอบ
มันมีลูกศรชี้ด้วยแหละ
ไม่ฟังละ
เซเลบตายคนแรกเลย อะไรอ่ะ ไม่ตายเถอะ ไม่ทำ quest ได้มั้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวหัก
ใครตายอ่ะเมนเหรอ พิราบ
หน้าตาตาเลยทุกคน ไอ้สีอะไรนะไอ้มีฮูดอะฮูดสีดำอะ ก็อดซิลล่า
โอ้ยกูบอกว่ากูเป็นผู้โชคดีกูโหวตมึงเนี่ยแหละ
ก็อดซิลล่าเป็น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่เอาชัวร์เอาชัวร์ก่อนไหมเดี๋ยว ผมขอ10 นาทีอย่าเพิ่งโหวตนะทุกคนอันนี้คือศพคุณอารยาคุณเติ้ลปาด
แต่ก็อีกศพหนึ่งอ่ะ
ตอนแรกอะมี 4/13แล้วทีนี้ก็ศพที่5คุณสีฟ้าอ่อนเป็นคนปาดเอาสีฟ้าออกก่อน
คุณเป็นร่างทรงหรอกเหรอ
ไม่มีอีกศพนึงอ่ะ
ร่างทรงปาดได้แล้วเหรอล่าสุด
ไม่เอาเติ้ลออกก่อนเติ้ลเป็นคนปาดอารยา
ระวัง
ถ้าไม่โหวต
อารยาเขาได้บอกลงใครไหมอ่ะอาจจะเป็นโดโดนักดวลเขาดวลกันก็ได้นะเขาอาจจะบอกโลใครไว้นะ
โดโด
พี่เอาโดโดนักดวลมานะ
ไม่พี่สีเขียวอ่ะพี่บัว
แต่รีเกมก็โหวตโดโดทั้งนั้น ปาดแต่หน้าเลย
โหวตสีเขียวโหวตสีเขียวเข้มก่อนแม่งหาว่ากูเป็น
พี่
กูบอกเลยเฟสกูบอกเฟสที่แล้วว่ากูเป็นผู้โชคดี
เย้ จบเร็วอีกแล้วอ่ะ
จบแล้ว
จบ
ตอนแรกนึกว่าจะได้ฆ่าพี่เพชรซะอีก
บอกให้โหวตสีเขียวโหวตสีเขียว
ไม่ทันแล้ว
กูสคริปต์
มันไม่ทัน
สุดยอด
พี่บัวมือลั่นแต่เมื่อกี้
ไม่ได้ลั่นพี่จะปาดสอง แต่มันโดนคนเดียวโอ้โห
แล้วหาด้วยกันเองเหรอเมื่อกี้
เป็นภรรยา
เนี่ยพอกูจะเลิกเล่นได้ก็โดนแต่โดโด
5 เหรียญ
น้องออกมาก่อนโชคดี
ไปแล้วไว้เจอกัน
เลยอ่ะเป็นเฟสที่ไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะ